Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะ พบเจอกันอีกแล้วกับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับวันนี้นะ แพ็กเกจของ Truemove นะคะ สมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมาในระบบ Truemove นะคะ คุณก็จะได้แพ็กเกจที่ราคาถูกนะคะ เน็ตเร็วนะคะ ก็ระบบเติมเงินนะคะ ซิมใหม่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เอาไว้สำหรับใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ หรือใครจะย้ายค่ายมาก็ได้นะคะ ทุกแพ็กเกจราคาที่หมอแจ้งเป็นราคาที่รวมภาษีแล้วนะคะ แล้วก็ทุกแพ็กเกจมีการต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆ สามสิบ วัน ระยะเวลานาน หก เดือนนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ต้องรอข้อความที่เขาส่งกลับมาเมื่อครบ หก เดือนอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าบางคนมี อ่า อาจจะใช้ยาวเป็นปีเลยก็ได้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้าง แพ็กเกจแรกที่หมอแนะนำนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจนี้แต่เดิมเขาให้ความเร็วมาแค่ สิบ เมกนะคะ สิบ เมกะบิตราคา สองร้อย บาทต่อเดือน แต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สิบห้า นะคะ สิบห้า เมกนะคะ ขายดี ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดได้ Wi-Fi ฟรีนะคะ แต่ไม่มีโทรฟรีให้นะคะ ราคารวมภาษีแล้วก็อยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ถือว่าไม่แพงนะคะ ได้ สิบห้า เมกเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการก็ให้กดรหัสนี้สมัครเลยนะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สองสองหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สองนะคะ สำหรับคนที่ใช้งานน้อยนะคะ ยังได้เน็ตที่ราคาถูกนะคะ เพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง อันนี้สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านก็ได้นะคะ เอาไว้สำหรับใช้เล่นโซเชียล เฟซบุ๊ก ไลน์ ไว้โทรไว้อะไรพวกนี้นะคะ เล่นแอปเป๋าตังอะไรพวกนี้ก็ Google ได้หมดเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทความเร็ว สี่ เมกะบิตนะคะ ราคารวมภาษีแล้วนะคะ รหัสกดนะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สาม แพ็กเกจนี้สำหรับคนที่ใช้งานเยอะนะคะ ความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะคะ ราคาเดือนละ สามร้อย บาทรวมภาษีแล้วนะคะ แพ็กเกจนี้แรงนะคะ แต่ราคาก็ยังแพงอยู่ อ่า แต่ถ้าใครที่ใช้งานเยอะก็โอเคนะคะ อ่า ไม่งั้นก็ใช้ความเร็ว สิบห้า เมกก็ได้นะคะ ก็ถูกไปอีกร้อยหนึ่งนะคะ เท่าที่ขายมาก็คือ สิบห้า เมกขายดี แต่ถ้าใครสนใจแพ็กเกจนี้ก็กดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน ดอกจัน เก้าเจ็ดสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกสมัครได้เลยค่ะ อ่าแล้วใครที่ต้องการโทรนะคะ เน้นโทรด้วย หลังจากที่เราสมัครแพ็กเกจ อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว สามารถซื้อแพ็กเกจโทรได้เลยนะคะ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่แพ็กเกจโทรนี้จะให้มาแค่ สาม เดือนนะคะ อ่าจะต่ออายุให้อัตโนมัตินาน สาม เดือน โทรฟรีทุกเครือข่ายนานครั้งละ สิบห้า นาที ส่วนเกินนาทีละ หนึ่ง บาท รหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สี่เก้าห้าสาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ใครที่ต้องการโทรนะคะ ก็ เติมเงินเข้าไปนะคะ เพิ่มเข้าไปแล้วก็กดรหัสเข้าไปสมัครได้เลย นะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้เน้นโทรก็ไม่ต้องสมัคร เพราะเราใช้โทรแบบ ไลน์ โทรผ่าน Messenger ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเลือกให้ถูกใจสำหรับใครที่ต้องการเน็ตนะคะ จะมากจะน้อยก็เลือกให้ ตรงตามความต้องการการใช้งานของเราจริงๆนะคะ สามารถสมัครได้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ทุกแพ็กเกจมีวันหมดอายุอย่างที่หมอนบอกเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือสมัครได้อยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องหมอนทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ